มีสลิป 17,000อยากได้รถใช้งานที่มีออปชั่นแน่นๆ ขับขี่ปลอดภัยและมีพื้นที่เก็บของ แต่ว่าไม่ได้ใหญ่เทอะทะเท่ากับรถ SUV นะ ผมว่าคันนี้ตอบโจทย์เลย กับเจ้า HR-V 1.8 ตัว S ปี 2014 คันนี้ผมจัดให้ในราคาสุดพิเศษเลย 399,000 บาท ประหยัดจากป้ายแดงไปแล้วถึง 50%ใครนะครับที่อยากได้คันนี้ขอแค่มีสลิปเงินเดือน 17,000 บาทขึ้นไป ก็มาจัดจบคันนี้ได้เลย ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอน ฟรีทุกค่าดำเนินการใช้เงินออกรถแค่ 8 บาท เอาไปผ่อน 7,800 บาท ตลอดอายุสัญญา ในส่วนของออปชันให้มาเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจน กระจกมองข้างพับและปรับเก็บแบบไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวกุญแจรีโมทแบบ keyless entry ภายในคันนี้จะได้เป็นเบาะหนังแบบผสมผ้า ลอนน้อยแล้วก็ดูแลรักษาง่ายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันปุ่ม push start หน้าจอ LCD รองรับการเชื่อมต่อแบบบลูทูธแอร์แบบดิจิตอลและการขับขี่แบบ Eco Mode คันนี้วิ่งมาน้อยมากๆเพียงแค่ 150,000 กิโล HR-V คันนี้ผมขายแค่ 379,000 บาท เอาไปผ่อน 7,500 บาทตลอดอายุสัญญา ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีทุกค่าดำเนินการ และสำหรับใครนะครับที่กำลังกังวลเรื่องการซื้อรถมือสองก็หายห่วงได้เลย เพราะเราคือตัวจริงที่เปิดให้บริการมามากกว่า 30 ปีซื้อรถกับเราสบายใจได้เลย 100%ถ้าสนใจ contact อยู่ท้ายคลิปครับ